สวัสดีครับ ผมศิลป์ไทยวัตบุชิครับ วันนี้มีสาระดีๆน่ารู้ มาแนะนำเสนอจะเป็น Audio Sound Card ของ Yamaha นะครับ AT900 มีทั้งไมโครโฟนนะครับ มีทั้ง Sound Card ด้วยนะครับ ก็เป็นอันหนึ่งที่ อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ได้ลองใช้ดูนะครับ เรามา ดูด้านในเนาะว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ เขามีหลายอย่างข้างในนะครับเขาจะมีทั้งขาตั้ง stand ไมค์ด้วยนะครับ มี pop filter ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับมี pop filter นะครับมีสายไมโครโฟน XLR นะครับ มี ขาไมค์นะครับขาไมค์แบบตั้งโต๊ะเนาะ แบบหมุนเข้ากับโต๊ะนะครับก็จะมีอุปกรณ์ครบชุดนะครับนี่นะ สามารถกางออกมานะครับ แล้วก็ยึดใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ อันต่อมา ก็จะมีสาย USB Type C นะครับ Type C นะครับ มีคู่มือนะครับ มีคู่มือบอกรายละเอียด เป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะครับ มีตัวล็อกขาโต๊ะนะครับสำหรับ stand ไมค์นะครับ มีไมโครโฟนนะครับไมโครโฟน AT900 Yamaha นะครับ แล้วก็จะมี Audio Interface Sound Card นั่นเองนะครับ รุ่น UR33 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Type C แล้วก็มี RCA Output นะครับเข้ามอนิเตอร์นะครับ มีไฟ Phantom 48 โวลต์นะครับ ด้านหน้าก็จะมี XLR Mini Combo 2อันนะครับ แล้วก็จะมี ปุ่มนิ้วปุ่มตัดเสียงนะครับ สำหรับเวลาเสียบแล้วก็กดเข้าไปเราไม่ต้องดึงออกนะครับแล้วก็กดเข้าไปมันก็จะตัดให้เรานะครับ ก็จะมี Direct Monitor มีหูฟังนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงเรามาทดสอบกันนะครับว่ามันจะเสียงดีแค่ไหนตัวนี้ใช้ได้ทั้ง Mac และ PC นะครับ ใช้กับ Cakewalk Sonar ใช้กับ Cubase ใช้กับ Logic ใช้กับ หลายๆอย่างเนาะ Studio One อะไรก็ได้หมดนะครับ ก็ลองดูว่า มันจะเป็นเสียงยังไงครับเชิญตามมาเลยนะครับ สวัสดีครับผมศิลป์ไทยวัตาบุชิครับวันนี้ก็ ภาค 2 นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วเรา unbox UR33 Yamaha นะครับ แล้วก็ไมโครโฟนตัวที่ผมพูดอยู่ตรงนี้นะครับ AT900 นะครับ ที่เป็นแพ็คมาทั้งหมดนี่มีขาตั้งไมค์มีอะไรด้วยในครบเซตนะครับ จะพูด Yamaha เต็มปากก็ไม่ได้ น่าจะเป็นของเลียนแบบเพราะราคามันถูกนะครับ ราคาประมาณ 1,350 เราก็มาลองดูกันนะครับ การอัดนะครับ ผมเล่าข้อดีข้อเสียให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ข้อดีเราได้ไมโครโฟนตัวหนึ่งที่รับเสียงได้ดี แล้วก็ไม่มี noise นะครับ ทั้ง sound card ด้วยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าผมลอง set up sound card ตัวนี้กับ Cakewalk Sonar X3 Sonar Platinum Cubase Logic Pro X ที่ใช้อยู่ตอนนี้ใช้กับ Mac นะครับ ใช้ได้ทั้ง PC และ Mac ผมพยายามที่จะปกติเราจะอัด Input เนี่ยครับ Input ที่ผมพูดเนาะมันจะต้องมี 2 ใช่ไหมครับ 1 กับ 2 ใช่ไหมครับ ซ้ายข้างซ้ายข้างขวา สมมุติว่าไมค์อยู่ทางซ้ายแล้วก็ pan มาทางซ้ายอย่างเนี้ยไมค์ทางซ้ายนะครับเนี่ยผมก็จะ pan มาทางซ้ายใช่ไหมครับ เวลาอัดปกติทั่วๆไปของ sound card นะครับ ปรากฏว่าอัดเปิดกีตาร์กันมาอีก track หนึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะเปิดเป็น Input 2 ได้ Input 2 ก็คือ Mini Combo 2 ที่เป็น Low Guitar นะครับ ไม่สามารถทำได้ ใน Cubase ก็จะเห็นแค่เป็นสเตอริโอเป็น mono ได้ แต่เวลาอัดกันจริงๆ แยกซ้ายขวาจริงๆอ่ะ1กับ 2 มันก็เข้ามาด้วยกันเหมือนเดิม เลยทำให้ผมคิดว่าผมหรือว่าผมเจอปัญหาคนเดียวถ้าเพื่อนๆ คนใดสามารถ set up ได้ก็บอกบ้างนะครับ จะได้เป็นวิทยาทานให้กันและกันนะครับ ผมคิดว่าผม set up พอสมควรแล้วนะครับทั้ง 3-4 โปรแกรมนะครับ ทั้งดาวน์โหลด ASIO Driver มาลงในเครื่อง PC ก็เหมือนกัน ก็มีค่าเท่าเดิม ไม่เป็นไร ลองฟังซุ้มเสียงดูนะครับ ผมจะไม่เปิดเอฟเฟกนะครับ ตัวนั้นมันจะมีเอฟเฟกด้วยนะครับ มี Mini Combo นะครับ แจ็ค2อันนะครับ แล้วก็จะมี instrument ช่องเสียบกีตาร์อีกต่างหากด้วยนะครับ มีไฟ phantom มี USB Type C นะครับ มี Audio out LR ด้านหลังนะครับ เราลองฟังดูนะครับ ผมยืมเพลงของนะมาริฮอน่ามาสักเพลงนะครับ เพื่อประกอบการแนะนำนะครับ เรือรากระดาษ คลื่นศาสตร์ในฐานมายา โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอ็น นาวาสุขสม ไม่นานก็ล่มสลาย อยากจูบรูปกาย ไขว่คว้าได้เพียงรูปเงา แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อเราจะทดสอบ sound card ตัวนี้นะครับผม stop นะครับ stop ก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงซุ้มเสียงมันนะครับ ผมคิดว่า sound card ตัวนี้เสียงเงียบดีทั้งไมโครโฟนด้วยรับไวดีมากเลยครับ เป็นเกณฑ์ดีมากเลยในการรับนะครับซอสนิ่งมากเลยนะครับไม่มีกระตุกนี่ผมอัดผมแคปหน้าจอไปด้วยนะครับ แคปหน้าจอด้วย Camtasia นะครับ ขณะที่บันทึกนี้อยู่นะฮะลองฟังดูนะครับ เสียงสะอาดดีนะครับ ผมไม่มีห้องผมก็อยู่ข้างนอกนะครับผมไม่ได้เปิดแอร์ห้องร้องเพลงนะครับ อยู่ด้านนอก อยากให้เพื่อนๆแม้จะราคาถูกมันก็ทำเพลงได้นะครับระดับหนึ่งนะครับ เรือรากระดาษ คลื่นศาสตร์ในฐานมายา อันนี้ผมอัดแบบแห้งๆนะครับไม่เปิดเอฟเฟกต์เนาะ
โลกีบังตา
บังใจอ่อนไหวไว้เอ็น นาวาสุขสม พอเป็นกระแสนะครับ อันนี้คือข้อเสียผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับทีนี้เวลาเราจะบันทึกเสียงจริงๆเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ข้อจำกัดมันมีประมาณที่ผมเล่าให้ฟังก็คือมันไม่สามารถ แยกเป็น track ได้ในตัวมัน เราก็เล่นวิธีนี้ครับเราก็ ทำแบบนี้ก็คือเราอัดทีละครั้งเราก็อัดกีตาร์เข้าไปก่อนแล้วก็อัดเสียงร้องทีหลังนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมจะเปิดขึ้นมา track หนึ่งนะครับ ปกติเนี่ยฮะเห็นไหมเวลาเปิดเนี่ยมันก็ต้องมี input 1 input 2 ใช่ไหมครับหรือจะเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ย มันไม่ให้เราเปิดเลยครับมันไม่ให้มีเราตัวเลือก input 2 เลยหายไปเฉยๆนะครับใน Cubase ใน Cakewalk Sonar ก็เหมือนกันนะครับ มันเห็นว่าเป็น 1 กับ 2 L กับ R ปรับได้แต่สุดท้ายนะครับ อันนี้มันก็จะมีเห็นไหมครับ เอา 1 เอา 2 เหมือนกันแต่เราปกติเราต้องออกมาเป็นสเตอริโอขาออกต้องเป็นสเตอริโอใช่ไหมครับขา Input เราต้องอัดเป็น mono ตามทฤษฎีทั่วๆไปที่เขาใช้กันนะครับ ลอง เวลาเลือกมามันก็จะขึ้นมาแค่เลข1 <laughs> track ที่ 1 ให้ผมนะ channel ที่ 1 นะครับพอ pan มาฝั่งขวาจะเป็น 2 ใช่ไหมครับปกติผมจะอัด pan ไปทางขวาเป็น 2 ใช่ไหมครับมันไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับก็คือผม mute อันนี้ไปก่อนเนาะ ผมก็จะทำแบบนี้ครับ ผมก็จะอัดเป็น ดนตรีไปก่อนแล้วก็เสียงร้องทีหลังนะครับ อัดใหม่นะครับอัดใหม่
เรือรักกระดาษ คลื่นศาสตร์ในทานมายา โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอ็น นาวาสุขสม ไม่นานก็ล่มสลาย อยากจูบรูปกาย ไขว่คว้าได้เพียงรูปเงา
Stop ลองฟังดูนะครับ ลองฟังดูผมตัดเสียงที่มันส่วนเกินออกก่อนนะครับ เลื่อนมาเนาะ อันนี้อัดใน Logic Pro X นะครับเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยอาจจะช้านิดนึงนะครับ ลองฟังดูครับ ซาวเงียบดีครับใช้ได้เลยครับ
เรือรักกระดาษ คลื่นศาสตร์ในทานมายา
ราคา 1,350 บาทรวมค่าส่ง
โลก
ใครี
บังตา
จะซื้อจากผมต่อก็ได้นะครับผมทดสอบแล้วนะครับผมก็ขายเท่าทุนนะครับผมไม่ได้เอากำไรนะค็รับ
บังใจอ่อนไหว ไว้เอ น
1,350 บาท
นาวาสุขสม
ติดต่อมาเบอร์ 086
ไม่นานก็ล่มสลาย
221 0675 นะครับแล้วก็
อยากจูบรูปกาย
อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ
ไขว่คว้าได้เพียงร
อัพเลยภาษาอังกฤษภาษาไทยครับศิลป์ไทยวตาบุชิครับ
ูปเงา
ครับหลังจากที่เราอัดแล้วนะ เราก็สามารถทีนี้เราจะ กีตาร์ดังเบาดังค่อยเราก็ได้หมดนะครับลองผมจะลองเปิดดูให้เพื่อนๆฟังนะครับ สมมุติว่าผม จะปรับกีตาร์เนาะ ผมจะเอากีตาร์ใส่สัก
เรือรักกระดาษ
EQ กีตาร์สักนิดหนึ่ง
คลื่นศาสตร์ในทานมายา
ให้เพื่อนๆเห็นเป็น
โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอง
โอ้โหรันช้ามากเลยเครื่องมันเก่าครับ
นาวาสุขสม ไม่นานก็ล่มสลาย
กีตา ร์เอาแบบ มากับมันเลยเนาะมันจะได้ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเยอะ
อยากจูบรูปกาย ไขว่คว้าได้เพียงรูปเงา
อะคูสติกกีตาร์อะคูสติกกีตาร์แล้วกันอ่ะ คัดมาประมาณนี้นะครับ เอาประมาณนี้นะแล้วเราก็ตอนเราจะ mix เราก็ทำแบบนี้แหละครับ ใส่เอฟเฟกต์สักตัว ใส่เอฟเฟกต์ reverb หน่อยก็ได้สัก reverb สักตัวเนาะ reverb ช้านะครับ ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเก่ามากแล้วครับ กีตาร์ chamber แล้วกันครับ
เรือรักกระดาษ คลื่นสาดในทานมายา
โอเคนะครับ โอเคแล้วเสียงนะครับ
โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอ็น
ถ้ากีตาร์ดังเราก็เบาลงครับ
นาวาสุขสม ไม่นานก็ล่มสลาย อยากจูบรูปกาย
กีตาร์ได้นะครับเวลาอัดแบบนี้มันก็จะแพนกันได้นะครับ
ไขว่คว้าได้เพียงรูปเงา
นะครับ เสียงก็จะแยกใครแยกมันอยู่
สถานมายา
กีตาร์ไม่เข้าใช่ไหมครับทำแบบที่ผมบอกก็คือ
โลก
อัดีทีละครั้งนะครับในการแก้ไขปัญหานะครับ
บังตา
ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับ
บังใจอ่อนไหวไว้เอ็น
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมรีวิวเสร็จผมขายนะครับ ผมขาย 1,350 นะครับ พร้อมส่งนะครับ เพื่อนๆไม่ต้อง ซื้อมาทดสอบว่าเขาจะส่งมาแล้วมันเสียไหมแต่ตัวนี้ผมทดสอบให้เรียบร้อยแล้วครับ unbox แกะกล่องทดสอบให้ชัดเจนนะครับ อย่างที่บอกฝากไว้ใครที่สามารถ set up ให้ผม ได้ แล้วก็ แนะนำกันให้เป็นวิทยาทานต่อกันนะครับ ฝากไว้ใน inbox ฝากไว้ในท้ายคลิปนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ แสดงความคิดเห็นได้ขอบคุณมากครับ ศิลป์ไทยวาตาโบชิจาก ช่อง YouTube ฮักเลยภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ ฮักเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ